Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Envi Topics กับผม pthansatith พนิษฐ์ภักดีครับ วันนี้จะมาพูดต่อจากเรื่องอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงว่า Carbon Neutral กับ Net Zero แตกต่างกันยังไง ทีนี้ผมก็เลยมีข้อสงสัยนะครับว่าแล้วประเทศไทยจะเป็น Net Zero หรือว่าก่อนจะเป็น Net Zero เนี่ยจะเป็น Carbon Neutral จะทำยังไงถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ จริงๆรอพอไปสืบค้นมาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ roadmap ดังกล่าวเนี่ยประเทศไทยยังไม่มีนะครับ มีแต่ของบริษัทต่างๆ อาจจะมีมาบ้างในประเทศไทย แต่ในประเทศไทยเองนโยบายต่างๆ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แล้วกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็ยังไม่ปล่อยออกมาเนาะ แต่มีข่าวมาว่าจะปล่อยมานานแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปครับ แต่ว่าเขาบอกว่าปีหน้าต้นปีหน้าจะออกนะครับ ต้นปี 2565 เนี่ยจะออกพรบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่าการจัดการการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจะปล่อยออกมาแล้ว ถ้าเกิดปล่อยออกมาเนี่ยจะทำให้มีกฎหมายเกี่ยวกับพวก carbon tax หรือว่ากฎหมายภาษีคาร์บอนอะไรเงี้ยน่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้ภาคส่วนต่างๆในประเทศเนี่ยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย Net Zero อยู่ดี ทีนี้จะมีกลไกใดๆบ้างนะครับที่สามารถทำได้ ที่ผมเคยได้ยินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการชดเชยด้วยคาร์บอนเครดิต ซึ่งในประเทศไทยก็มีการซื้อขายกันบ้างนะครับ แต่ว่าจะมีอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการภาคสมัครใจนะครับ โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือว่าเรียกว่า TVER นะครับ โดยอบก.หรือว่าองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งที่ผ่านมาตรงนี้นะครับเขาก็ ไม่ได้เป็นหนทางที่นำไปสู่ carbon neutral หรือว่า Net Zero นะครับ มันเป็นเพียงเหมือนเป็นการลดก๊าซเรือนกระจกที่จะปล่อยออกมาเท่านั้นเองนะครับ โดยโครงการ TVER จะต้องขึ้นทะเบียนโดยอบก.เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นผู้รับขึ้นทะเบียนโครงการ TVER และก็รับรองปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดลงหรือว่ากักเก็บได้จากโครงการ TVER โดยปริมาณที่ลดได้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นคาร์บอนเครดิตนั่นเอง สามารถใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ในตลาดที่อบก.กำหนดนะครับ คือเขาจะเป็นคนรวมให้ ถ้ามองในมุมตลาดหุ้นก็เหมือนเป็นเซ็ตนะฮะ นอกเรื่องไปไกลเลยนะครับกลับมาที่จะทำยังไงให้เป็น carbon neutral เอา carbon neutral ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปถึง net zero คือในมุมมองของบริษัทนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ oil and gas เนี่ย การปล่อยก๊าซเรือนกระจก ผมว่ามากกว่า 80% น่าจะมาจาก Greenhouse Gas Scope 2 นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาอธิบายเกี่ยวกับ scope ของ Greenhouse Gas นะครับ แต่เอาเป็นว่า คือการผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยคือทุกที่นะครับ ทุกสถานประกอบการทุกๆบริษัทมีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากภาครัฐเนาะ ซึ่งในประเทศไทยนะครับพลังงานไฟฟ้าส่วนมากจะมาจากการ ใช้ก๊าซธรรมชาติ แล้วก็มีถ่านหินบ้างบางส่วนนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยน้อยมาก หรือว่าพลังงานหมุนเวียนที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยน้อยมากนะครับ นั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราไม่สามารถไปสู่เป้าหมาย Carbon Neutral หรือว่า Net Zero ได้ เพราะว่าพลังงานเนี่ยยังเป็นพลังงานที่ไม่สะอาดอยู่ และจาก COP26 ที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยก็ไม่ได้เข้าร่วมการลดการใช้พลังงานจากถ่านหินแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ที่น่าสังเกตนะครับ ในการประชุม COP26 เนี่ยไม่มีใครพูดถึงภาคส่วน Oil and Gas นะครับ ว่าเขาจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างไรบ้าง อันนี้ผมก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมเข้าใจว่า ธุรกิจ Oil and Gas เนี่ยยังมีเขาเรียกว่าอิทธิพลมาก แล้วก็ไม่ใช่อิทธิพลสิเรียกว่า มีกำลังการผลิต มีเม็ดเงินไหลเข้ามาอยู่ในภาคส่วน Oil and Gas ยังมากอยู่ การที่จะไปแบน Oil and Gas เลยเนี่ยอาจจะทำให้กระทบกับหลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ มันค่อนข้าง มี stakeholder หลากหลายนะครับ ก็เลยยังไม่มีการประกาศเป้าเกี่ยวกับการลดการใช้ เชื้อเพลิงฟอสซิลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้าง sensitive นิดนึงนะ แต่ใครก็รู้นะครับ มองไปก็รู้ว่าภาคส่วนที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากสุดในโลกเนี่ยก็คือ oil and gas นี่แหละ แต่ก็ลดไม่ได้นะครับ เพราะว่า เม็ดเงินมันเยอะมากจริงๆนะครับ มันกระทบหลายส่วนมากๆนะครับ ถ่านหินก็เลยซวยไป <laughs> แล้วก็เกี่ยวกับป่าไม้ก็ได้รับผลกระทบ เป็นเหมือนตัวแทน oil and gas นะครับ ผมมองอย่างนี้นะ อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อ่ะ กลับมา ในเมื่อประเทศไทยยังใช้พลังงานไม่สะอาดอยู่นะ ขอใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็ประเทศไทยก็ยังมีกฟผ.กฟน.ผมไม่แน่ใจผมเรียกถูกหรือเปล่า เอาเป็นว่าเป็นรัฐวิสาหกิจที่เขาผลิตไฟฟ้านะครับ เป็นการผูกขาดการผลิตพลังงานไฟฟ้าอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าภาครัฐเขาไม่ผลิตไฟฟ้าที่สะอาดมาเนี่ย ประชาชนหรือว่าบริษัทต่างๆ โรงงานเนี่ยก็ไม่สามารถมีพลังงานไฟฟ้าที่สะอาดใช้ได้นะครับ เป้าหมายการไปสู่ carbon neutral หรือ Net Zero เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าพลังงานที่ เราต้องเรียกว่าไงโดนบังคับให้ใช้เนี่ยมันยังไม่สะอาดอยู่ยังไงก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะพอนึกภาพออกใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเอ้ยทำไมคุณไม่ใช้ติดโซลาร์เซลล์ล่ะทีนี้การติดโซลาร์เซลล์นะครับบอกเลยว่า โรงงานเนี่ยใหญ่มากเลยติดโซลาร์เซลล์ยังไงเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าก็ไม่พอนะครับมันช่วยได้แค่ลดเท่านั้นแหละ หรือแม้แต่บ้านคนเราเองเนี่ย โซลาร์เซลล์ก็ยังมีข้อจำกัดนะครับถ้าเกิดว่าวันไหน ก้อนเมฆเยอะฝนตกอย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่ดีๆที่คอยเก็บสำรองพลังงานไว้เนี่ยมันก็ไม่พอใช้นะครับนี่แค่บ้านนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่กี่ตัวเองเรานึกสภาพโรงงานนะครับยังไงก็ไม่พอนะครับยังไงก็ต้องใช้ไฟจากกฟผ.กฟน.เนาะ นำไปสู่วิธีแรกนะครับ ถ้าเราจะเป็น Net Zero หรือจะเป็น Carbon Neutral ได้เนี่ย ยังไงซะแหล่งพลังงาน จะต้องเป็นพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน ที่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์นะครับ เอ้ย อย่างนี้ประเทศไทยทั้งหมดจะต้องเป็นติดโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าจ่ายให้โรงงานหรือว่าประชาชนในเมืองหรือเปล่า อันนี้ก็บอกเลยนะครับว่า อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า CCUS หรือว่า Carbon Capture Utilization and Storage อันเนี้ยที่ผมเคยพูดไปเมื่อหลาย EP ก่อนนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี้ยมัน เมื่อก่อนมันใหม่มากนะครับ แล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูง แต่ผมมีความเชื่อว่าในอนาคตมันจะถูกลงเรื่อยๆ แล้วก็ สามารถใช้จริงได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยต่อให้เรา เอาเชื้อเพลิงมาเผานะครับ เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยแหละมาเผา และมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นจริง แต่มันจะไม่ถูกปลดปล่อยไปยังชั้นบรรยากาศนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีอันนี้จะดูดแล้วก็เก็บไว้ฉีดอัดเข้าไปใต้ดิน หรือว่าทำให้มันเสถียรแล้วก็เก็บไว้ในใต้ดินนะครับ ซึ่งมันจะมีวิธีการที่หลากหลายอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเจาะลึกเทคโนโลยี CCUS ให้ แต่เอาเป็นว่าสรุปก็คือมันจะไม่ปล่อยไปสู่ชั้นบรรยากาศนั่นแหละ ก็เก็บไว้สักที่หนึ่ง อย่างนี้ก็สามารถใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลต่อไปได้นะครับตราบใดที่เราสามารถ make sure ได้ว่ามันจะไม่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ ก็ถือว่าเราไม่ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกละ ซึ่งการใช้เทคโนโลยี CCUS ก็จะเป็นวิธีที่2นะครับที่ผมนึกขึ้นมาได้ และสุดท้ายก็คือการปลูกป่า อันนี้อาจจะคลาสสิกนิดนึง เมื่อก่อนมันอาจจะวัดผลได้ยากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีวิธีวัดผล การเจริญเติบโตของต้นไม้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการดูดจับคาร์บอนค่อนข้างหลากหลาย method แล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับ ก็อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยเสริมเล็กๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะปลูกป่าเพื่อดูดคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างต้องใช้พื้นที่เยอะมาก สมมติถ้าเราจะดูด 100% ของที่เราปล่อยไปเนี่ย ผมเชื่อว่า มีโลกอีกใบหนึ่งก็ไม่พอนะครับ มีประเทศไทยอีกประเทศหนึ่ง ก็ไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพึ่งหลายๆวิธีเนี่ยเข้าด้วยกัน ก็เป็นวิธีที่3นะครับ ก็คือปลูกป่านั่นเอง อ่ะผมขอสรุปนิดนึง วิธีการที่เราจะเข้าสู่เป้าหมาย Carbon Neutral หรือว่า Net Zero ได้เนี่ย ผมสำหรับตัวผมเองนะ ผมมองว่ามี 3 วิธี อันที่ 1 ก็คือเราใช้พลังงานสะอาด แต่ข้อจำกัดก็คือ เราอาจจะไม่สามารถเลือกแหล่งพลังงานสะอาดได้ด้วยตัวเองนะ จนกว่านโยบายของประเทศเขาจะเอื้ออำนวยนะฮะ ข้อ 2 ก็คือการใช้เทคโนโลยี CCUS หรือว่า Carbon Capture Utilization and Storage มาช่วยดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าก๊าซเรือนกระจกที่เราปล่อยจากกระบวนการผลิตของเรา ตรงนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดตรงที่เทคโนโลยียังค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็มีราคาสูง แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตน่าจะถูกลงแล้วก็ commercial ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่แพงจนเกินไป และอันที่ 3 สุดท้ายก็คือการปลูกป่า เพื่อดูดคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศชดเชยที่เราปล่อยออกไป อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่นึกขึ้นมาได้ อันนี้เป็นเรื่อง basic สุดๆก็คือลดที่ตัวเอง ถ้าเรามีกิจกรรมที่เราปรับปรุงกระบวนการและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เนี่ยก็คือทำได้เลยนะครับทำได้ทันที ก็หวังว่าทิศทางนโยบายต่างๆโรดแมปของประเทศไทยจะออกมา แล้วก็ ส่งเสริมให้ภาคส่วนต่างๆ มีพลังงานสะอาดใช้หรือว่าได้รับการสนับสนุนให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ย ภาคเอกชนทำเองคนเดียวเนี่ยไม่รอดแน่ๆ ต้องมีนโยบายภาคส่วนกลางเนี่ยมาช่วยนะครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวเราสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ